เดี๋ยวช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามงานแสดงและจำหน่ายสินค้าที่จังหวัด UBON Ratchatani กันครับ จังหวัด UBON Ratchatani นะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด UBON Ratchatani เปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าและพร้อมจัดเจรจาธุรกิจการค้านะครับเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านภายใต้แคมเปญ UBON Ratchatani Border Trade Fair สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า UBON Ratchatani อำเภอเมืองจังหวัด UBON Ratchatani นะครับนายสุประสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัด UBON Ratchatani มอบหมายให้นายสมเพชรสร้อยสะคูรองผู้ว่าราชการจังหวัด UBON Ratchatani เป็นประธานเปิดงานการจัดแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า พร้อมการเจรจาธุรกิจการค้านะครับ Business Matching เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน UBON Ratchatani Border Trade Fair สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ของจังหวัด UBON Ratchatani โครงการพัฒนาศูนย์กลางการค้าการลงทุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด UBON Ratchatani เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินโครงการโดยกิจกรรมนะครับมีการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าและการเจรจาธุรกิจการค้าเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านวัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมและขยายช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการของจังหวัดตลอดจนสร้างความสัมพันธ์และเครือข่ายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนระหว่างจังหวัด UBON Ratchatani กับประเทศเพื่อนบ้าน
งาน UBON Ratchatani Border Trade Fair สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลา ห้า วันนะคะ ซึ่งกิจกรรมภายในงานค่ะ ประกอบไปด้วยการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า รวมจำนวน หกสิบ คูหานะคะ แบ่งเป็นผู้ประกอบการของจังหวัด UBON Ratchatani จำนวน ห้าสิบสอง คูหา ผู้ประกอบการของประเทศสปปลาว เจ็ด คูหา และการเจรจาธุรกิจการค้า Business Matching ระหว่างผู้ประกอบการของจังหวัด UBON Ratchatani กับผู้ประกอบการนักธุรกิจผู้นำเข้าส่งออกจากแขวงจำปาสัก แขวงสาละวันของสปปลาวมากกว่า ห้าสิบ ราย การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหอการค้าจังหวัด UBON Ratchatani สภาอุตสาหกรรมจังหวัด UBON Ratchatani แผนกอุตสาหกรรมและการค้า สภาอุตสาหกรรมและการค้าแขวงจำปาสัก และแขวงสาละวันสปปลาว และผู้ประกอบการจากกัมพูชา ที่ได้ดำเนินการคัดเลือกผู้ประกอบการเข้าร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้าและเจรจาธุรกิจการค้าค่ะ